นะเดี๋ยวไม่สบ ไม่สบาย
ไม่กล้าเดินเนาะ
ไม่กล้าเดินก็อยู่กับน้องถ้าไม่อยากเดิน
อู้พี่เดินสำรวจหมดแล้ว
ไป
เธอไป ที่เธอบอกว่าฉันฉันพวกฉันยืนถ่ายรูปตรงเนี้ย
มันฮอน ฮอนหลายฮอนแห้งนำ <laughs> คุยดูนี่ดูเขาเก็บเขาตัดแล้วพี่ว่านมาดูเนี่ยเขากำลังตัดเลย อืม เขากำลังตัดเลยอะ นี่ สุดยอด อาณาจักรทุเรียน เรามาเจอ อันนี้เขากำลังตัดพอดีพันชนีนะคะนี่
ใครจะมี
ใครชะนี
<laughs> ใครชนีใครยกมือขึ้นใครชนียกมือขึ้น
แรงนะ อันเนี้ยแรงนะ
<laughs> ไป
ไม่ใช่ผัวกูตบเลย
<laughs> วุ้นนั่นน่ะต้นเล็กแต่ลูกใหญ่มากเลย
เฮ้ยเธอไปก่อนไปก่อนไปก่อนจะเห็น
ปั๊มต้นนี้ดกมาก
เนี่ยเดินกินเดินผ่านแล้วกินออก เดินกินมาก่อน
เหรอ
เดินผ่านแล้วกินออกแล้วนะ
ต้นนี้น่าจะสุกแล้วนะเขาน่าจะตัดหมดวันนี้แน่เลย เราสีออนต้นนี้มากเนี่ย ลูกดกมากแล้วใหญ่แล้วสวยมากเนี่ย อืม เนี่ยแค่พวงเนี้ยสี่ลูกแล้วอะกิ่งเนี้ย กิ่งเล็กๆเองสี่ลูกโอ้โหดูดิ เขาเอาเชือกฟางผูกไว้อะ ปะ
นี่อันนี้เขากิน
เออนั่นไงดูดิดูน้องเขาเก็บดิ เออ ดูดู ไอ้จุ๊บ <laughs> สวดยอด <laughs> โอ้ยจุ๊บ <laughs> ปะ สุดยอดปะมา ลงละลงละ
ได้ชัดเด็ด
เออ
โอ้โหต้นนี้น่าจะนานนะ
มาเห็นตอนเขาเก็บพอดี
ต้น
เอออายุเยอะ
มีสี่ลูกอ่ะ
สี่ลูกทั้งต้น ไม่เราจะดูข้างนู้นอุ้ยนี่ต้นนี้ดกมากเลยพี่ว่านนี่ ลูกเต็มต้นเลย นู่นน่ะ นู่นน่ะอันนี้ลูกเต็มต้นเลย นู่นน่ะดูดิ ดกมากอ่ะต้นนะอุ้ยอันนี้ไม่ดกแต่ลูกใหญ่มากดูดิต้นเนี้ย ข้างบนอ่ะ นู่นน่ะ ป๊าด ต้นนี้น่าจะตัดไปแล้วนี่ไม่มีแล้วต้นเนี้ยหมดเลย อุ้ยนี่ไงเขาเขาตัดกิ่งด้านบนมันด้วยนะ ตัดยอดมัน ไป เออสีอ่อนแต่ต้นนี่ละบืดเบิงเบิงเบิง โอ้ดกมากอ่ะ
กิ่งสวย
เขาน่าจะตัดวันนี้แหละดูละ
กิ่งที่ไม่สมบูรณ์เขาจะตัดทิ้ง
เออ
ที่มันจะทำให้เกิดโรคโรคเนี่ยอย่างนี้
ขอขอขึ้นนั่งถ่ายรูปบนนี้ได้ไหม เขาจะว่าอะไรไหม
ทวนลงมัน งานไส้
ปลูกผักสวนครัวด้วยดูดิ เต็มเลย มีทุกผักเลยอะ ไม่น่าหรอกเขาถึงบอกว่าออร์แกนิก มีทุกอย่าง ปะ หูยต้นนี้ก็ลูกเยอะดูดิ เพื่อนดู เนี่ยลูกใหญ่มากเลยอะ เหมือนเขาเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวดูก่อนเขาน่าจะตัดวันนี้แหละดูแล้วนั่นไงเขาเริ่มไล่ตัดแล้ว
อืม ของอายุมัน
เออ
ภูใหญ่มาก
เออเนี่ย ต้นนี้ก็มีนี่เต็มเลยลูก
มีทุกต้น
อืมโอ้ยดูนู้นมองเห็นแต่ไกลลูกใหญ่มาก ฮัลโหล
ที่
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล love you love you อู้
ที่พักเป็นโฮม
เออนี่ไง
นั้นลูกใหญ่นั้นนะ
อู้ต้นนู้นลูกใหญ่มากอะเต็มเลย
โอเวอร์เลย
เต็มต้นเลยอะอู้ดูพี่วันดูสามลูกนั้นดิใหญ่มากอะสี่ลูกไม่ใช่สามลูกดิ สี่ลูก อู้นี่ต้นนี้ก็เยอะ ปาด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 พี่น้องพี่น้อง ปาด บูด
เปิดไฟแล้ว
เพื่อนลูกใหญ่มากมาดู เนี่ย ดูดิ ลูกใหญ่มากอะ
อืม
ปืด กิ่งนู้นสาม กิ่งนี้สองสองสอง
อะไรวะกล้องส่องหาไม่เจอ
ใหญ่มากเนี่ยลูกนั้นอะใหญ่มาก ปะ โอ้ยต้นนู้นก็ลูกเยอะหนู
ต้นนี้อายุเยอะเนี่ย
เออต้นใหญ่
ดูดูดิ
โอ้ยพวงนู้นกี่ลูกวะน่ะ ต้นนี้เหลือสองลูกข้างบนข้างล่าง
เข้าไปนอนในตะข่ายเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ตาข่ายไหน
นี่ไง
โอ้ยพี่บอก
จะได้รูปไง
เอาเหรอ เดี๋ยวนะ
ตกเดี๋ยวเขารับผิดชอบเอง
<laughs> เอามุมไหนดี
น้องบอกว่าน้องยังก็อ่อน บอกว่ามันอยู่ใกล้ๆถ่ายรูปได้
มาเข้า มุมกว้าง หนึ่งสองสาม สวย
เร็วอีฉันร้อนมาก
ไปตรงนู้น ไป
เฮ้ยเราต้องไปทางนู้นดิ เราต้องออกมาทางนี้แล้วก็อ้อมมานี้ใช่
ไปเถอะตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ไปทางไหนก่อนดิ
ตรงนี้แล้วก็อ้อมแล้วก็วนใหม่
ไปทางนี้แล้วก็มานี่ไปนู่นปะ
โอ้ยเอาสักอย่าง
<laughs> โอ้ยลูกนี้ใหญ่มากดูดิ เพื่อนเนี่ยลูกนี้ใหญ่มาก โอ้ยนี่ต้นนั้นน่ะดูดิ
โอ้ดูนี่นี่เต็มต้น
นี่ เต็มต้นเลยอะใหญ่มาก
ลูกใหญ่
นี่นี่ดูดิ
ไม่หมอนก็อะไรสักอย่าง
น่าจะหมอนแหละต้นเนี้ยดูดิ
ใหญ่จัด
ใหญ่
โอ้ลูกเดียวนี่ใส่แบบ
ใหญ่จัด
จุกจุก
ต้นนี้น่าจะตัดหมดแล้ว โอ้ยยังนะไงเหลือลูกนึง ใหญ่จริง
ร้อนจริง
ฟูจิฟูใจ นี่ไงที่ตากผ้าเขา
เบื้องหลัง
ชวาการ์เด้น โอ้ยตายแล้ว ห้อน
เบื้องหลังการถ่ายแบบอันฮอลลีวูด
ตอนนี้เที่ยงแดดเปรี้ยงเลย
เพื่อลูก
ขยับไปขอบขอบ ไม่เราจะเอามุมสามเหลี่ยมนี่ไง
ตะ ตายแดดพอดีละกู
แฟนมึงตก
ตายแดดพอดีละกู
แบบนี้ถ่ายได้ทั้งวันเนี่ย
เอาเลยเฝ้าเฝ้า
อยากสวยต้องยอม
เอาเลยเอาเลยเฝ้าเฝ้า
ใหญ่มาก
มาดูกันแบบใกล้ชิดติดปลายยอดทุเรียน
โอ้ นู่นน่ะลูกนั้นน่ะห้าโลอยู่ป่ะ
ชี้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 
นู่นนู่นนู่นน่ะลูกนู้นน่ะห้าโลอยู่ป่ะ นู่นด้วยนู่นลูกนู้นด้วย
ตัดไปกินที่บ้านได้ไหม
ป๊าด
เอาอีกแล้ว
อันนี้ตั้งห้าไอ้สี่ลูก
ข้างล่างเลยค่ะ
อ่า
ไป
สี่ลูก
เลือกที่ตะกร้าเลยค่ะ
มาจากสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
โอ้โห
<laughs>
ใจไม่รักไม่มานะ
ปาจีนก็แค่เอ้ยจันทบุรีก็แค่ปากซอย
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
มีแผนมาตั้งแต่อาทิตย์อาทิตย์นี้ต้องมาแล้ว
แล้วได้กินทุเรียนหรือยังครับ
อ๋อกินเรียบร้อยแล้วค่ะ
หกลูกซ้ำๆ
สั่ง เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้ไอ้นั้น
แพร
โตก
เอาตก
โตกโตกใหญ่
แพรแพรไหนก่อน
สั่งโตกใหญ่มาเลย กินแล้วเติมพลังเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเดินถ่ายรูป ซโยนาระที่นี่เมืองไทย ที่นี่เมืองไทยจันทบุรีนะคะ
อเมริกานะ
ไม่ใช่อเมริกานะคะ ที่นี่คือ จันทบุรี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  <laughs> เรามาเพื่อสิ่งนี้หูยพี่อ้วนดูพวงนู้นดิ เต็มเลย นู่นน่ะ หูไป ปาด ฮ้อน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 อหลี
โอ้โหมีพวงใหญ่
นี่มาถ่ายรูปมุมนี้สวย
พี่ก็ใส่เสื้ออมรินทร์เนื้อน่ะ
ใช่ช่องอมรินทร์มั้ง แล้ว เรามีให้สัมภาษณ์ช่องอมรินทร์ด้วยนะคะวันนี้เพื่อนๆติดตามชมทางช่องอมรินทร์ได้นะคะเพราะแต่ยังไม่รู้ออกอากาศวันไหนนะคะรอติดตามชมผลงานด้วยนะคะ <laughs> มา
อ๋อมาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยว
อ๋อ เรามาช่วงทุเรียนออกเยอะมากเลยเนี่ย มาตรงช่วงพอดี เราจะได้ดูได้เห็นทุเรียนเยอะมากนะ อุ้ยลูกดกมากอะต้นนั้นอะ
ใช่เขาจะมีทุเรียนกินแล้วก็ยังมีห้องพักด้วย
ใช่มีที่พัก
มี
คือคือจบที่ตรงนี้
แต่ถ้าว่างเนี่ยตอนนี้คิวจะเต็ม
ถ้าว่างตอนนี้คิวเต็มขนาดเราจะเจาะ เข้าพูลวิลล่าวันนี้ก็เข้าไม่ได้เพราะว่าเต็ม ถ้าจะมาต้องจองล่วงหน้านะคะเพื่อนๆ ตามรอยพัตตาได้นะคะนี่ทุกคนดูพวงนี้ เยอะมาก <laughs> พวงนี้
พวงเดียวจบ
ดูดิ พวงเดียวกี่ลูกไม่รู้น่ะ
ห้าลูก
ห้าลูก ห้าหรือหกหกหก พวงนี้หกป่ะ ว้าวว้าว เนี่ยทางรีสอร์ทเขามีร่มไว้บริการลูกค้าด้วยนะคะ เฮ้ยมุมนี้สวยอะ เราอยากได้มุมนี้จังเลย พวงมณีก้านยาวกีบอะไรนะ
เมืองจันทร์ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่
ใช่
ที่เรามานั่งทานทุเรียน
เอาเราได้ถ่ายรูปตรงนี้หรือยังถ่ายแล้วเนาะ หูยต้นนั้นน่ะลูกใหญ่มาก
ดูไปแล้ว
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากโอ้โหใหญ่จริงอ่ะ ไป เฮ้ยถ่ายรูปตรงนี้ให้เราหน่อยดิ
ช่องแปดช่องแปดติดงาน
ถ่ายหนูกับอนุชไง
หันหน้าไปเรียงแถว
ตอนถ่ายหนูกับอนุชเมื่อกี้ไง เราก็ได้รูปเขาติดไปละแหละ
ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้มาอีกทีโดนตัดไปหมดแล้วไป ไปเดินข้างล่างมั่งอยากดูข้างล่างอะ หูยตรงนี้สวยถ่ายแล้วส่งไปให้สุวิเลยนี่
ได้ตั้งแต่ตู้โทรศัพท์เก่า ได้หมดเลย ตัวนี้สวย
นี่ก็มุมถ่ายรูปปะ ว้าย หุยนี่ต้นมังคุดเนี่ยพี่วันต้นมังคุด
เฉพาะตรงทางนี้ไม่ใช่เขาบอก
นี่ไงมังคุด ว้าย กัน นี่เข้าอุโมงค์กันแล้ว
คุยโทรศัพท์
เราจะเข้าอุโมงค์แล้วไม่เอาแล้วตู้โทรศัพท์เยอะแล้วอะ ตรงนู้นมีกระเช้าแต่มันหุยลองมาดูตรงนี้ก่อน อันนี้เป็น โหเย็นมากเลยอะอยู่ตรงเนี้ย นี่มีเก้าอี้ให้ทั้งถ่ายรูปด้วย ใช่ หูยตรงนี้
ดอกอะไร
สวยอ่ะเย็นด้วย โอ้ย ตรงนี้อุโมงค์ไม้เลื้อยทุกคนเย็นมาก
มาถ่ายกับดอกไม้
ค่ะ เอฟ ซี ใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะดูดิ ลูกมัน เนี่ย
นี่ไงดูนี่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 
เนี่ยดูพวงนี้ดิ เนี่ยพวงใหญ่เนี่ย เหมือนมะกอกน้ำเลยแต่ไม่ใช่ ใครทราบคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ต้นอะไรคะ มันคือลูกอะไรคะ
ไม่ใช่มะม่วงนี่
ไม่ใช่อ่ะ ไป มา หูยตรงนี้มีแคร่ให้นั่งด้วย ดู น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยว ขอนั่งแคร่หน่อยนะ ร้อนมาก
งูเขียวมะลิ
มีเดี๋ยวก็เจอเองแหละเนาะนะ เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้เที่ยงเที่ยงเที่ยงอยู่ระหว่างเที่ยงบ่ายโมงร้อนมากอะ เอออุ้ยนี่ ดู นี่ดูใกล้ๆเลย ดูใกล้ๆต้นเลย
พวงมณีเปล่า ลูกเล็ก
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยต้นนี้ดกมากเพื่อนดู เนี่ยมาดูใกล้ๆเนี่ยฟักก็มีดูดิ
มองมาจากข้างบน
ร้านนี้จะเป็นผักสวนครัวดูดิดูมะระดิ นี่
และขี้นก
ต้นนี้ดกมากเลยทุเรียน นู่น นู่นน่ะ แต่กิ่งไม้มันบังอุ้ยนี่ไงมีซุ้มเป็นระยะระยะดูดินี่ก็อีกซุ้มหนึ่ง โอ้ยขอเข้าอีก
อัญชันนี่ต้นอัญชันเต็ม
อัญชันสีม่วง
ใช่
โอ้ยขอนั่ง
ปัสสาวะ
ขอนั่งอีกหน่อยนะ
ตามเลือด
เย็นมาก เออดีอ่ะเขามีร่มเย็นมาก มีแต่เถาวัลย์ เถาไม้เลื้อย เถาอะไรไม่รู้เนี่ยดอกเหลืองๆอ่ะเรียกไม่เป็นไม่รู้จักอ่ะ เย็นโอ้โหลมมาเย็นสบาย เนี่ยลมหู เย็นอ่ะลมมาเย็นเย็น ไป มาไปต่อ อุ้ยด้านนี้จะเป็น ผักสวนครัวดูดิกะเพรา พริกดกมากเลยอ่ะนุ่นกะเพราอันนี้อะไรอ่ะ
อัญชัน
ดอกอัญชัน หูดูพริกดิ มีทุกอย่างเลยอ่ะ เหมือนหลังร้านสู่หน้าร้านเลยนะเนี่ย กับข้าวเขาก็น่าจะเก็บจากสวนนี่แหละไปทำให้เรากิน หูยต้นนู้นดกมากทุกคน ดู ดกมาก ใครมาตอนนี้เนาะ ยังทันนะ ยังทันได้ดูนะ ดกมากอะทุเรียนอะดูดิ นี่อันนี้ต้นขึ้นใหม่ อุ๊ยนี่มุมถ่ายรูป
นี้ต้องเอาหน้าโผล่มา ให้เอาหน้าโผล่มาหน้าดอกไม้
ปะ ชบารีสอร์ท
สุดแล้ว
ว้ายตัวอะไรอ่ะ หนอนอ่ะ
จระเข้
จระเข้น้อยอ่ะ อันนี้สระบัวนี่ว่ะ
แล้วโซนบ้านพัก มีโซนห้องพัก
นู่นจะเป็นโดมห้องพัก
หมดแล้ว
ไป กลับ อันนู้นโซนห้องพักเขา เดินชมได้หมดลุงบอก เฮ้ยน้องไป ไปเอาจะเดินไปเออ
เทียบเลย ที่ชบาหักออร์แกนิก
อืม โอ้ยมันเป็นเล้าหมูเล้าไก่ทางเนี้ย
แบตเตอรี่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์
ปะ เราจะเดินกลับ ทางเดิม มา อุ้ยอันนี้สระบัวนู่นไงเขามีที่ให้เดินลงไปถ่ายรูปด้วย แต่บัวมันตายละ ไปล่วงละ อันนั้นโดมที่พักไม่มีว่างเลยนะคะเห็นเงียบๆจะอี้ ไป มาทางนี้มาทางนี้ หูยซีออนลูกต้นนี้มากเลยอ่ะดกมากเลย หูยดูมะละกอลูกนี้เลยเพื่อน ดูดิ เออ นี่ไงทางนี้อ้อยนี้ซุ้ม อืมดกมากอ่ะต้นนั้นน่ะดูดิ ลูกใหญ่ด้วยอ่ะ นี่ไงสกายวอล์กที่เราเดินเมื่อกี้ด้านบน จะเห็นด้านล่างหมดเลย อุ้ยลูกนี้ใหญ่มากเพื่อนดู อยู่ปลายยอดด้วย ไปยืนซุ้มนู้นดีกว่าซุ้มใหญ่อ่ะเย็นมากเลย ตรงนี้ลงได้เพื่อน นี่ไงเข้ามาลงได้ลุงบอกให้เดินถ่ายได้ แต่ระวัง ระวังลูกทุเรียนหล่นใส่หัว เฮ้ยนี่ไงที่นั่ง เออนี่ไงเราจะพามาดูลูกนี้ใกล้ๆ ก็มันช่วงโควิดไง หุยทุกคนเรามาใกล้ชิดทุเรียนมากเลย ใหญ่กว่าหน้าเราอีกลูกโอ้โหเลน มาดูจะพาไปดูใกล้ๆ ไปใกล้ได้อีก โอ้ย เฮ้ย มีดิ เฮ้ยมีเพลงด้วยนะตรงเนี้ย โอ้ยเพื่อนต้นนู้นดอกมากจะพาไปดูใกล้ๆ มา เนี่ย เฮ้ยต้นนี้ดอกมากดู อันนี้ไงชบาเต็มเลย ที่เมนูชบาเนี่ย โอ้ยเนี่ย เต็มเลย ดอกมาก วันนี้มาดูต้นนี้ ทุกคนมาดูต้นนี้ นี่ไงเขาจะมีสปริง โอ้ยภูสวยมากอ่ะดูดิ ใหญ่มากมาดูใกล้ๆ อุ้ยมีสายเข้าอ่ะ สงสัยจะเด็กตามแล้ว ไอ้นั่นเขาอะเขาเรียกว่าอะไรนะ โปรไฟล์ร้านเขาอะใช่ปะ เฮ้ยไปไหนกันมานั่นน่ะ เนี่ยตรงเนี้ย ก็เร็วๆ
ให้เกียรติ
นี่จะได้
หัวหนอน
หนูอยู่ใกล้ดอก
อ่ะ น้องอินมาเร็วๆถ่ายรูปหมู่
อยู่ใกล้ดอกนี่เดี๋ยวของภูใหญ่แล้วกัน
เพราะดอกทอง
เออน้องอินนั่งกับแม่เนี่ย เร็วๆมันร้อน
เอาหรือยัง
หนูอยู่ใกล้ดอกแล้วกัน
มันเต็มเฟรมมั้ยเนี่ย เยี่ยมกดเยี่ยมทุกคน
mini heart และอะไรอีก ไซโยนาระ
ขยี้ใจไหม เสร็จหรือยัง
ปะ ร้อนเหงื่ งื่อไหลแล้ว
เหงื่อใหญ่ไข่ย้อย
ไข่ย้อย เหงื่อไหลไข่ย้อย เอาไว้ตรงไหนได้ นี่ไงเขาใส่อันนี้ไว้